กราบสวีดัสสวัสดีนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายกันเลยทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่ผมเป็นให้เจมหรือ Hot Gamer เนี่ยนะครับ ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกลิหรือว่าเกมเศรษฐีนั่นเองเนาะผมเพิ่งตื่นเลยเพื่อนๆวันนี้นะครับเป็นจี้ใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นผมไปดูคร่าวๆทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นจี้ support เอวานเองก็คือจะแพดเอ่อสวิตใช่ไหมดับเบิลวิงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ชื่อมันนะ อ่ะใช่ด้วยฮะโอเคนะครับความสามารถของ jetpack นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำอะไรกันอ่าอะไรได้บ้างนะ ความสามารถนะครับเป็น S บวกเนาะก็คือเมื่อทอยเต่านะจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังและทอยนะแล้วก็โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเอ่อโอกาส double เนาะ แล้วก็เมื่อทอยเต่าสามครั้งนะจะมีโอกาสไปไหนก็ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกพื้นที่เอ่อยังพื้นที่ที่ต้องการเลย ที่นี้นะครับเหมาะกับออฟออกเกาะมากเพราะว่าไปไหนก็ได้เนี่ยมันไม่ค่อยติดนะ แปดสิบห้า เปอร์ใช่ผมใส่ออกเกาะไปไปอีก แปดสิบห้า เปอร์นะครับนอนคุกเหมือนเดิมนะเออสุดท้ายแล้ว <laughs> เออ ตี้นี้เป็นเอ่อจี้ support เอวาโดยเฉพาะเลยนะครับก็มาจี้เดียวนะก็คือเว้นเนี่ยผมน่าจะพักแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ผมทำทำมาไม่รู้จะไปเล่นกับตัวละครอะไรแล้วก็ เอ่อไม่มีเอวาด้วยถ้ามีเอวาน่ะค่อยว่ากันนะแต่ประเด็นคือผมไม่มีเอวานะ อืม วันการเล่นครับวันจันทร์พุธก็เป็นเหมือนเดิมนะครับด่านแผนที่ปาลูกโป่งแล้วก็เป็นอีเวนต์ห้ามพลาดนะครับเป็นแมลงนะครับเมื่อ login จะได้รับแมลงปอหนึ่งครั้งต่อวันเมื่อเล่นสองครั้งจะได้รับแมลงปอนะเมื่อชนะหนึ่งครั้งจะได้รับแมลงปอนะรวมสูงสุดอ่ะจะได้ทั้งหมดอ่ะสามครั้งต่อวันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนเนี้ยไม้จับแมลงปอนะครับจะ เอาไปแลกตั๋วสุ่มแมลงได้นะครับเพื่อนๆตั๋วสุ่มแมลงก็จะได้ของตามนี้นะแต่ผมจะพาไปดูฮะแล้วก็ มี login พิเศษด้วยวันที่ยี่สิบสี่นะครับบ่ายหนึ่งครึ่งถึงวันที่เจ็ดบ่ายบ่ายหนึ่งครึ่งนะครับก็อย่าลืมมารับเป็นของรางวัลเจ็ด ของพิเศษตามนี้นะฮะใครที่เข้าเกมมาปุ๊บก็จะได้อยู่แล้วเนาะใครแบบว่าเอ้ยมีแพ็กการ์ด top สิบได้ไงไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะมันแจกทุกคนนั่นเอง แล้วก็รางวัลการเล่นรอบประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โปรโมชั่นพิเศษประมาณนี้เนาะ โอเคมา เป็นนี้นะครับ เอ่อให้ตามหาของทางด้าน กุญแจนะครับแล้วก็เป็นเครื่องแพ็คนะฮะแล้วก็เป็นชิ้นส่วนนะฮะใช้อย่างละสองอันนะครับเพื่อนำมาแลกเป็น S หนึ่งชิ้นนั่นเองก็สะสมโอ้โหสามชิ้นเลยนะ S หนึ่งชิ้นนะครับจะนำมาแลกแสงได้สองชิ้นนะจะนำมาแลกเจ้าแพด Double Wing ได้นะสี่ชิ้นน่ะจะนำมาแลกเป็นเจ้าแพดโลด Double Wing ส่วนห้าชิ้นนะครับจะนำมาแลกเป็นแพ็คพิทักษ์ Double Wing กับแพ็คสวิตดับเบิลวิงนั่นเองก็ถือว่าเป็นจี้ที่มา support เอวากับอาร์เซมิสเองแต่ผมเนี่ยไม่น่าจะเล่นไอแพ็คพิทักษ์ดับเบิลวิงนะครับเพราะว่าผมเล่นเป็นน้ำแข็งเลยไง อันนี้เป็นอีเวนต์เปลี่ยน skin นะครับไม่บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเนาะ รางพิเศษนะครับสะสมเครื่องยนต์ครบเนี่ยหรือว่าเป็น สะสมของทางด้านชิ้นส่วนครบเนี่ยจะนำมาแลกเป็นกล่องจี้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์จับแมลงตามที่ผมได้พูดไปนะครับเก็บสะสมครบทุกสิบอันน่ะจะนำมาแลกเป็นจี้ เวอร์ชันทดลองแบบเลือกได้นะครับ ก็ผมคิดว่าสองวันน่าจะได้ขั้นต่ำประมาณสามสามไม้ปะเอ้ยไม่ใช่สามไม้ดิ หกไม้นะครับนำมาแลกเป็นอ่า A สุ่มได้ สามชิ้นนะก็มีโอกาสได้นี่ครับลูกบาศก์แบบเลือกไม่ใช่ลูกบาศก์แบบเลือกดิลูกบาศก์สุ่มหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันเพชรนะครับ เป็นร้อนในพูดลำบากชิบหายเลยแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็สองร้อยเพชรนะครับถ้าได้แมงมุมเนี่ยก็การันตีสองร้อยเพชรเนาะ กิจกรรมการเล่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม เจ็ด ไลน์ triple tourism นะฮะรางวัลเล่นเจ็ดครั้งเนี่ยจะได้เป็นสุดยอดลูกบาศก์เพชรนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าดีมากก็ เขาทำมาแบบว่าให้บังคับให้คนได้แบบเล่นรอบบ่อยขึ้นเองนะเออส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะเล่นบ่อยขึ้น ต่อวันก็คือเจ็ดครั้งต่อวันแหละเพราะว่ามันได้ลูกบาศก์สุดยอดลูกบาศก์เพชรได้ไงส่วน rate การสุ่มนะครับอ่าอีเวนต์นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะ มาถึงก็ขายนะ โอกาสได้ A บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับโอกาสได้ A plus อ่าเครื่องเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้า ส่วนชิ้นส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า เองนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาแล้วตัด ได้เลยนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ยเว้นนี้ แพ็กเกจหรอ กินเฉยพิเศษก็ไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะไม่มีอะไรนะเวนนี้ แต่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเปิดของดองกันดูนะ ของดองจะได้หรือเปล่านะ และเครื่องมา ถ้าของดองได้ A บวกมาสักสามอันเนี่ยสองอันสามอันเนี่ยผม ทำไม่อยู่นะแต่ถ้าไม่ได้มาก็คือข้ามเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นไอ้ที่ผมบอกว่าล็อกอินนะครับมันจะได้นะแพ็กการ์ด top สิบอ่าแล้วก็แสงด้วยแสงนี่ดองและถาวรนะครับก็คือไม่ไม่มีปัญหานี่เนาะส่วนหินเนี่ย รับไปเลย เฮ้ยหินครบแล้วก็ผงลึกลับนะฮะ อ่ะแพ็กการ์ด top สิบนะครับขอตัวที่ยังไม่มีแล้วกัน Golden Karen เหรอเออก็ดีอยู่นะซับเล่นใหม่อ่ะ เพราะตัวละครมันค่อนข้างเล่นแล้วปั่นป่วนดีนะมีแปลนยานกับเตะนะ Golden Karen น่าจะหมดแล้วปะ โอ้น้ำหอมผมนึกว่า A บวกล่อนะ อ่ะก็ น่าจะไม่มีอะไรมากครับวันนี้ประมาณนี้ละกันครับเพราะว่าผมเนี่ย น่าจะข้ามนะ ไม่น่าจะทำ นะ ตีครอบครัวผมไม่ได้ตีเลย <laughs> ตีไม่เป็นนะเออ แล้วเก็บเพชรไว้รออัปเดตใหญ่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอ่อเดี๋ยวค่อยว่ากันในไลน์แล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะเพชรผมน่าจะรอได้ประมาณเกือบสองหมื่นแหละเดี๋ยวรอ ไอตัวละครประจำเดือนมาทีเดียวเลยนะครับจะได้ทำทีเดียวเนาะตอนนี้ขอฟูจี้ฟูทองฟูเพชรก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำมาทุกเว้นแล้วแบบว่าเพชรมันหายหมดเลยแล้วก็ทองมันหายหมดเลยนะจนมากตอนนี้ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆคนที่เข้ารับชมนะครับคิดเห็นยังไงทำกันไหมสับสอนจี้นี้จี้เอ้ยจี้เดียวเดี๋ยวที่เข้ามา อ่าให้หาใหม่แล้วก็มีจี้ในหลังมาด้วยนะครับอืม เป็นนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะถ้าใครมีเอวาก็น่าจะตื่นเต้นเพราะว่าจี้นี้มันเล่นกับเอวาได้ค่อนข้างแบบระยะยาวระยะหนึ่งนะครับ คิดว่านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือไม่เอาแบบตัวละครหรือว่าจี้อะไรมาเนี่ยนะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมไปเล่นเก็บรอบกันด้วยนะแมลงนี่ดีนะ